ระวังตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่องขาสวยด้วยโยคะกันนะคะ เราจะสร้างความแข็งความขาสวยนำอธิบายก่อนขาสวยคือขาที่ไม่มีไขมันส่วนเกิน ขาที่มีแต่กล้ามเนื้อนะคะ จะได้จะได้เข้าใจตรงกันเนาะว่าเราจะขาสวยแบบไม่มีไขมันส่วนเกิน เราจะมีแต่กล้ามเนื้อเนี่ยได้ยังไงนะคะ เราลองมาดูกันค่ะว่ามันจะมีท่าอะไรในโยคะบ้างที่จะสร้างความขาเนี่ยเป็นในรูปแบบแบบนั้นให้กับเรานะคะ เริ่มแรกเลยค่ะเราจะยืนหันข้างนะคะ เราจะได้เห็นพร้อมกันเนาะ มือเท้าเอวนะคะ เราจะยกขาหนึ่งขึ้นมาก่อนเราจะยกขาด้านนี้นะคะ คราวนี้การยกมีหลาย option มาก ถ้าเราไม่สามารถยก ในรูปแบบตรงๆแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะดำจะให้ยกในสภาพงอเข่าขึ้นมาเนาะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าร่างกายเรายกได้แบบไหนนะคะ ไม่ได้ใช้ option หนึ่งคืองอขึ้นมา ถ้าได้ใช้ option สองคือยืดแบบตรงขึ้นมานะคะ งอเราก็ขึ้นมาในรูปแบบนี้ แล้วเราดูซิว่าเราสามารถพอขึ้นมาได้แบบนี้แล้วเรายืดขาถีบไปด้านหน้าได้ไหม คราวนี้การถีบขาไปด้านหน้าเนี่ย นำจะ ให้ นะคะ point point เท้าและ flex เท้านะคะ เราต้องทำได้ทั้งสองรูปแบบเห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะนะคะ เรามาลองอ่านเราลองอีกขาหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยกเรายกขึ้นมาได้ในสภาพไหน สมมุติว่านำทำแบบ option ที่นำสามารถยกแล้วยืดตึงๆตรงๆได้เลยนะคะนำก็จะยกขึ้นมาตรงๆนำก็จะมา point มา flex มา point มา flex นะคะ ดูในสภาพแบบนี้สัก ความ ความนานเนี่ยเท่ากับความทนได้ของร่างกายของขา เพราะมันจะปวดต้นขามาก ท่านี้มันจะปวดตรงนี้มากนะคะ เรากำลังใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เจ้า quadriceps ตรงนี้ค่ะ ทั้งแผงเลยนะคะอ่าพร้อมนะคะนำจายกขึ้นมาในรูปแบบของไม่ตรงนะคะ เป็นเข่างอก่อน นะ แล้วก็อยากยืดอ่ะ เจ้าของร่างอยากยืดได้แค่ไหน พอยืดได้แล้วก็มา point มา flex นะคะ point แล้วก็ flex นะคะอ่า ความนานบอกแล้วเท่าที่ร่างกายเราจะ สามารถอยู่ได้แบบนั้นนะคะ ไม่ได้จริงๆ option ที่สามเผื่อไว้เลยนะคะ ขึ้นมาแล้วยืดไม่ได้นะคะ อยู่แค่นี้ค่ะ point flex point flex นะคะ point point คือทำเท้าแบบ point เหมือนนักบัลเล่นะคะ แล้วก็ flex ก็คือ flex ก็คือการยืดนำให้ยืดเน้นยืดการยืดเอ็นร้อยหวายค่ะ ยืดเอ็นร้อยหวายนะคะ flex เนาะก็อยู่แบบนี้ยังไงก็ตามได้ใช้ quadriceps ได้ใช้กล้ามเนื้อต้นขาได้มีความแข็งแรงตรงนี้นั่นไม่เท่าไหร่นี่คือข้างนี้นะคะแต่ข้างนี้ที่ยืนก็ต้องมั่นคงในการยืนเพราะจะส่งขาขึ้นไปอ่ะนะคะ ยังไงก็ต้องมั่นคงอ่ะยังไงข้างที่สมมุตินำจะส่งขาเนี้ยขึ้นมาในรูปแบบไหนก็ตามข้างเนี้ยที่ยืนก็ต้องมั่นคงไม่ได้จริงๆงอเข่านิดนึงงอเข่านิดนึงแล้วส่งถ้าได้ค่อยๆยืดตรงๆคราวนี้ในการยืดตรงเนี่ยไม่เกร็งเขานะคะไม่เกร็งให้กล้ามเนื้อโก่งไม่เอาค่ะมีแอบงอได้นิดๆนิดๆนะคะเพื่อสร้างความสบายให้กับเข่าด้านล่างเนี่ยเห็นไหมคะจะนำก็งอนิดๆนะคะนำจะไม่ตรงมากนะคะตรงก็ได้เหมือนกันแต่ว่าให้คิดซะว่าเราจะไม่เกร็งกล้ามเนื้อไม่มีการเกร็งเพื่อให้โก่งไม่เกร็งเพื่อจะให้ยืนได้ตรงๆจะไม่ทำแบบนั้นกับร่างกายนะคะจะทำเบาๆซอฟข้อเข่านี่คือด้านข้างซอฟข้อเข่าเขานิดนึงเห็นเห็นเข่าด้านที่ยืนนะคะเราจะซอฟนิดนึงให้สามารถอย่างเงี้ยงอขึ้นงอลงงอขึ้นงอลงได้นะคะแล้วก็ค่อยๆยืดมือเท้าเอวอยู่วันนี้จะเป็นท่าอุจิตาหัตถาพาดางคุสตาสนะนะคะแต่ก็คือมือเนี่ยยังไม่ต้องลงไปที่เท้าซะโดยตรงนะคะมือก็วันนี้นำให้เป็นท่าที่เท้าเอวไว้นะคะยังไม่ต้องยืดไปไหนทั้งยังไม่ต้องยืดเพื่อไปจับยังไงทั้งสิ้นเนาะเท้าเอวไว้เอาแค่ขาว่าฉันจะมาพอย แล้วฉันก็จะมาเฟลกนะคะท่านี้นำจะจะให้ยืดแค่ยืดหดแค่เอ็นร้อยหวายแล้วก็กล้ามเนื้อหลังเท้าแล้วก็ใช้ความแข็งแรงของ quadriceps เท่านี้เองเท่านี้เองนะคะทำแบบนี้บ่อยๆค่ะต้นขาเราก็จะ มีกล้ามเนื้อคราวนี้ในความสวยงามในความเข้าใจของการออกกำลังกายโยคะของน้ำนี่คือการมีกล้ามเนื้อนะคะการที่ไขมันหายไปเซลลูไลท์หายไปแล้วกลายเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนอันนี้ค่ะเรียกว่าความสวยงามของต้นขานะคะมาสร้างขาสวยด้วยโยคะกันนะคะวันนี้เป็นท่าที่สร้างขาให้มีความสวยงามนะคะมีท่าโยคะที่สร้างขาสวยได้ด้วยเนาะเราลองมาฝึกโยคะกันค่ะโยคะให้ประโยชน์ทั้งหมดกับร่างกายเราในภาพรวมเลยนะคะนี่นำแค่หยิบเป็นประเด็นเล็กๆขึ้นมาว่าเอออันนี้คือเรื่องขานะโยคะเขาช่วยยังไงเกี่ยวกับขาได้บ้างนะคะแล้วพบกันในคลิปท่าต่อๆไปของโยคะนะคะว่าเราจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับร่างกายเรายังไงได้อีกนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ